พอเขาทำตามที่แบงก์ชาติกับสภาพัฒน์แนะนำก็คุณศิริกัญญานี่แหละค่ะไปดีเบตทุกรายการทีวีและไปดีเบตกับหมอมิ้งถูกไหม
อืม
ไม่วิกฤตค่ะดิฉันบอกว่าไม่วิกฤตมันมีรัฐบาลที่ไหนคะลุกขึ้นมาบริหารประเทศแล้วก็บอกว่าประเทศตัวเองวิกฤตนี่จะด่าตัวเองเหรอคะขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้วประเทศวิกฤตนี่มันประหลาดมากเลยค่ะนะคะที่คิดว่าขึ้นมาเป็นรัฐบาลปุ๊บก็พูดทุกวันเลยว่าประเทศวิกฤต คุณหมอพรหมินทร์ก็เอาทุกชาร์ตทุกกราฟขึ้นมาให้ดูถูกไหมเพราะว่าเงื่อนไขที่เราจะออกพรบเงินกู้ได้ก็คือวิกฤตฉุกเฉินถึงจะออกพรบเงินกู้ได้คุณศิริกัญญาก็ลุกขึ้นมาพูดมันไม่วิกฤตค่ะมันไม่วิกฤตค่ะรัฐบาลสร้างวิกฤตขึ้นมาเพราะว่าอยากจะออกพรบเงินกู้แล้วเนี่ยพูดเหมือนคุณจุรินทร์เลยก็เที่ยวออกไปขอให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศแล้วก็พูดทุกวันว่าประเทศมันวิกฤตวิกฤตวิกฤตแล้วนักลงทุนที่ไหนเขาจะเข้ามาลงทุนในประเทศนี้คะ
ใช่ ไปกันที่ดิจิตอลวอลเล็ตเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
คุณศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อแล้วก็หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็มีการอภิปรายว่ารัฐบาลเนี่ยขยันแถลงผลงานมากมายเลยนะหลายโครงการเนี่ยอยู่ในระดับที่แบบว่าเป็นการเร่งรัดส่งเสริมแต่ว่าทำไมเนี่ยออกมาบรรจุว่าเป็นรูปธรรมและเป็นผลงานเรียบร้อยแล้วจึงเกิดตั้งคำถามว่าคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีแบบพาร์ทไทม์หรือไม่เพราะว่าเอาเวลาไปใช้กับการเป็นเซลแมนของประเทศจึงทำให้ไม่มีใครมาบริหารราชการแผ่นดินแบบ
ครับ
full time
ดังนั้นสิ่งที่เราเฝ้ารอคือเรื่องของการฟื้นฟูกระตุ้นหรือพยุงเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นแต่กลับไม่เห็นในรัฐบาลชุดนี้ครับ
ฟังเสียงคุณศิริกัญญาแล้วมาคุยกันต่อนิดนึงครับ
ที่เราผ่านพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจมาได้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นได้ไม่ได้เกิดจากการที่พระสยามเทวาธิราชมาปกป้องคุ้มครองเราหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดนะคะแต่เป็นมาจากหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าปปช.ค่ะปปช.เป็นผู้ที่มา แก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจให้กับเรานะคะโดยการที่ออกรายงานมาฉบับหนึ่งเพื่อเป่ากระหม่อมบอกว่า ไม่มีวิกฤตนะคะแล้วจากนั้นรัฐบาลก็เลิกพูดว่ามีวิกฤตเศรษฐกิจทันทีค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าการประโคมข่าวร้ายว่าประเทศกำลังวิกฤตประเทศกำลังวิกฤตเนี่ยมันก็เป็นเพียงเพื่อจะได้ใช้กลไกพิเศษในการกู้เงินเท่านั้นเองนะคะรัฐบาลยิ่งแถลงก็ยิ่งก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะถึงห้าครั้งด้วยกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแหล่งที่มาของเงินค่ะรอบนี้ค่ะจึงมีความน่าตื่นเต้นน่าสนใจค่ะเพราะว่านี่จะเป็นครั้งที่ห้านะคะแล้วเราจะลุ้นว่ามันจะมีครั้งที่หกหรือไม่นะคะความสับสนอลหม่านแบบนี้นะคะท่านประธานดิฉันก็ต้องบอกว่า แม้แต่กองเชียร์เองก็ยังอาจจะเหนื่อยที่จะแบกเลยนะคะต้องยอมรับว่ามันค่อนข้าง เละเทะนะคะ จากการที่จะต้องเปลี่ยนแหล่งเงินไปแหล่งเงินมาประมาณห้าครั้งยังไม่รู้ว่าจะมีรอบที่หกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าที่ฉันเดาผิดก็นี่ก็อาจจะเป็นมีการเปลี่ยนแปลงได้อีกใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้มีการเลื่อนการแจกมาอย่างน้อยสี่ครั้งมีการเปลี่ยนเทคโนโลยีแอปพลิเคชันที่ใช้มีการเปลี่ยนในเรื่องของจำนวนคนตลอดเวลา มันทำให้ชวนคิดค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ย รัฐบาลนี้มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศมาก่อนจริงๆใช่ไหมคะ เรื่องความรู้ความเข้าใจในเรื่องการคลังเนี่ยมันทำให้ดิฉันตกใจว่าทำไมถึงกล้าออกนโยบายในลักษณะแบบนี้ออกมาได้ และการที่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะขนาดนี้เนี่ยมันยิ่งแสดงว่ามันไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมมันไม่ได้มีความพร้อมใดๆเลยมาตั้งแต่เริ่มต้นท่านก็เลยต้องขายผ้าหน้ารอบไปวันแก้ทีละวันแก้ไปทีละวันแบบนี้
การเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นจากการรับฟังความคิดเห็นจากหลายภาคส่วนไม่ใช่เหรอครับ
เอาขอขอเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะคะ สาเหตุที่รัฐบาลนี้ออกนโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต เพราะรัฐบาลนี้เห็นว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยวิกฤตตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม
ตั้งแต่ตอนที่หาเสียง ซึ่งเขาใช้ถ้อยคำเปรียบเปรยว่าเหมือนคนป่วยหนัก แต่ถูกโปรลองความตายเอาไว้ นั่นก็คือหยอดน้ำข้าวต้มไปเรื่อยๆให้ตายช้าลง แต่ไม่มีมาตรการจะทำให้คนป่วยคนนี้
อืม
หายจากโรคและลุกออกจากเตียงแล้ววิ่งแข่ง
แค่ทำให้ไม่ตายแค่นั้นอืม
กับประเทศอื่นได้อ่า อันเนี้ยเพราะฉะนั้น พรรคเพื่อไทยมีนโยบายทำดิจิทัลวอลเล็ตจากการฟันธงว่าเศรษฐกิจของประเทศวิกฤตและตัวชี้วัดว่าทำไมเศรษฐกิจประเทศวิกฤตหนึ่ง สอง สาม สี่ใครจะไม่พูดซ้ำแล้วเมื่อเขามาเป็นรัฐบาลเขาก็ยืนยันนะคะว่าต้องมีดิจิทัลวอลเล็ตมาพลิกฟื้นเศรษฐกิจด้วยการทำวงรอบของการบริโภคให้มันได้หลายรอบกระตุ้นความสามารถการบริโภคภายใน และกระตุ้นเศรษฐกิจรากหญ้าและเพื่อไม่ให้มีการรั่วไหลของการใช้งบประมาณก็จะเป็นการโอนเงินก้อนใหญ่เข้ากระเป๋าตรงไปถึงคนไทยทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นโครงการก่อสร้างอันจะทำให้เกิดเงินทอนและเงินไม่กระจายไป
อืม อืม
สมดัง จุดหมายของการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เมื่อจะทำโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ก็โดนทักท้วงจากสภาพัฒน์และโดนทักท้วงจากแบงก์ชาติว่า อยากจะให้ออกเป็นพรบเงินกู้เพื่อความโปร่งใสและมีความชอบธรรมว่าเรื่องนี้ผ่านสภา
อืม อืม
รัฐบาลก็บอกว่าจิ้งจกทักเรายังฟังสภาพัฒน์กับแบงก์ชาติทักจะไม่ฟังได้อย่างไรเขาก็เอาไปปรับ
อืม
เขามีพิมพ์เขียวของเขาสภาพัฒน์กับแบงก์ชาติบอกให้ปรับเปลี่ยนเป็นพรบเงินกู้เขาก็กู้ก็กู้พอเขาปรับเป็นเรื่องเงินกู้หนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ ปรับเรื่องจำนวนคนปรับเรื่องแบบว่าคุณบอกว่าใช้งบประมาณมากเกินไปเราก็จะตัดคนที่มีรายได้เท่านี้ออกคนที่เสียภาษีเท่านี้ออกแล้วเราก็เติมเป็นไอ้ไอ้ e-receipt
อ่าอี ดี ซี ไปแล้วเนี่ยเออ
ผลอะไรแทนแล้วก็ทำออกมาแล้วด้วยพอเขาทำตามที่แบงก์ชาติกับสภาพัฒน์แนะนำก็คุณศิริกัญญานี่แหละค่ะไปดีเบตทุกรายการทีวีและไปดีเบตกับหมอมิ้งถูกไหม
เออ อืม
ไม่วิกฤตค่ะที่ฉันบอกว่าไม่วิกฤตมันมีรัฐบาลที่ไหนคะลุกขึ้นมาบริหารประเทศแล้วก็บอกว่าประเทศตัวเองวิกฤตนี่จะด่าตัวเองเหรอคะขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้วประเทศวิกฤตนี่มันประหลาดมากเลยค่ะนะคะที่คิดว่าขึ้นมาเป็นรัฐบาลปุ๊บก็พูดทุกวันเลยว่าประเทศวิกฤต คุณหมอพรหมินทร์ก็เอาทุกชาร์ตทุกกราฟขึ้นมาให้ดูถูกไหมเพราะว่าเงื่อนไขที่เราจะออกพรบเงินกู้ได้ก็คือวิกฤตฉุกเฉินถึงจะออกพรบเงินกู้ได้คุณศิริกัญญาก็ลุกขึ้นมาพูดมันไม่วิกฤตค่ะมันไม่วิกฤตค่ะรัฐบาลสร้างวิกฤตขึ้นมาเพราะว่าอยากจะออกพรบเงินกู้แล้วเนี่ยพูดเหมือนคุณจุรินทร์เลยก็เที่ยวออกไปขอให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศแล้วก็พูดทุกวันว่าประเทศมันวิกฤตวิกฤตวิกฤตแล้วนักลงทุนที่ไหนเขาจะเข้ามาลงทุนในประเทศนี้คะ
ใช่
อ่ะ ทุกคนก็ไปซื้อ วาทกรรมของศิริกัญญาโอ้ประเทศไม่วิกฤตถ้าไม่วิกฤตก็ออกพรบเงินกู้ไม่ได้แล้วในระหว่างนั้นรัฐบาลก็อะไรแบงก์ชาติเมื่อไหร่จะลดดอกเบี้ยแบงก์ชาตินี่การส่งออกของเราตกต่ำมากเงินบาทเราก็แข็งไอ้แบงก์แบงก์ชาติก็ไม่ยอมลดก็ดึงกันไปดึงกันมาดึงกันไปดึงกันมาสุดท้ายเศรษฐกิจเป็นแบบนี้แบงก์ชาติดึงดันไม่ลดดอกเบี้ยทำให้ทุกอย่างมันชะงักงานหมดอ้างแล้วเงินฝืดติดต่อกันมากี่เดือนแล้วคะแบงก์ชาติก็เริ่มเสียงอ่อนลงทุกคนก็เริ่มเสียงอ่อนลงแล้วอยู่ๆปปช.ก็น่ะทำ
อืม
paper ออกมาเสนอรัฐบาลว่าเราคิดว่าประเทศมันไม่ค่อยวิกฤตหรอกนะ
อืม
ปปช.ก็พูดตามคุณศิริกัญญาไงคะประเทศมันไม่วิกฤตดังนั้นถ้าเกิดออกพรบเงินกู้พวกคุณอาจจะมีความผิดได้รัฐบาลก็บอกว่าอ่ะกูเจอด่านที่สี่แล้วนะ
อ่า
กูตั้งแต่ออกนโยบายเนี่ยสี่ด่านแล้วนะเหมือนจะไปสู่ขอเหมือนงานแต่งงานแล้วมีคนกั้นประตูเงินประตูทองอะค่ะ <laughs> แล้วสุดท้ายรัฐบาลก็บอกว่าโอเคทุกคนอยู่ในความสงบกูจะไปเล่นท่ายากแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวจะเอาเงินจากงบประมาณนี่แหละแล้วอาจจะแจกเป็นสองล็อตก็ได้
เออ
ล็อตละ สองแสนห้าหมื่น ล็อตละ สองแสนห้าหมื่น ตั้งเพดานเงินกู้ใหม่แล้วพอโยนเงินเข้าไปปุ๊บเงินมันหมุนกลับมาเป็นแวตเป็นภาษีอะไรก็เติมเข้าไปเติมเข้าไปแล้วก็ใช้หนี้ไปในแต่ว่าวงรอบของมันพอเขาคิดออกว่าเขาจะได้อ้าชอบเล่นท่ายากชอบค่ะดิฉันนี่แหละชอบมากท่ายากอ่ะเข้ามาเลยค่ะใครทำท่ายากเก่งๆเข้ามาบริหารเลยค่ะแปลว่าเก่งเล่นท่ายากได้สนุกค่ะ
โอเค อ่ะรอดูกันอ่ะถูกถูกเชื่อ
เชื่อเชื่อแล้วใช่ไหมว่าจำได้ทุกอย่าง
จำได้ไม่เราก็อยู่ในเหตุการณ์มาทั้งหมดไงเอออ่ะแต่ว่าตอนนี้เราผ่าน
ไม่วิกฤตค่ะมันมีนายกที่ไหนคะขึ้นมาบริหารประเทศแล้วก็บอกว่าประเทศตัวเองวิกฤต
วันจันทร์จะมีคนชมอยู่ว่าเสียงไม่แหลม
ทำเสียงเรียนแบบศิริกัญญาไง
อ๋อโอเคโอเคอ่ะอ่ะแล้วผ่านการอภิปรายไปประมาณ
สงสารคุณอ่านเลยนะ
เจ็ดแปดชั่วโมง
คุณอ่านพี่ไข่ขอโทษพี่ไข่
ไม่
แล้ว
จะทำให้คุณอ่านด่างพร้อย
เป็นไร ไม่ไม่ไม่
ดื่มเย่ไปค่ะดื่มเย่ไปสมมุติว่าตอนนี้ไม่มีอ่านนั่งอยู่
no ผมโอเคผมโอเค ผมผมสนใจเนื้อหา
ทูน่าหยองตราบังแบ บังคัดเลือกทูน่าคุณภาพสูงที่ดีที่สุดจากแหล่งทะเลน้ำลึก แบกส่งเข้ากระบวนการผลิตอย่างพิถีพิถัน การันตีความหอมกรุ่นของปลาทูน่าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาหารสุขภาพรูปแบบใหม่สะดวกอร่อยสะอาดทานเพลินได้ประโยชน์จากปลาทะเลมีไขมันดีและโอเมก้าสาม หก เก้า ขนาด สี่สิบ กรัมราคา เก้าสิบเก้า บาท ไขมันต่ำแต่โปรตีนสูงบัง confirm สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือผ่าน Website วอยซ์ทีวี ดอท ช็อป ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง